สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ random แบบเห็นหน้าเห็นตา ในค่ะ เห็นหน้าเห็นตาทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยเนาะเออ <laughs> เราจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาคิดอะไรของเขา เนาะ เอ่อแม่หมอเชื่อว่าทุกคนอยากจะรู้ อยากจะรู้ความคิดของคนคนนั้นของคุณนะคะ แต่เราก็จะมาทำเป็น random เนาะ เขาคิดอะไรของเขา คนคนนั้นของคุณนะเขาคิดอะไรของเขาอะ ไหนดูเราจะมาส่องความคิดเขานั่นแหละ นะ เขาคิดอะไรของเขานะ อู้ สิบเหรียญ สิบเหรียญก็แปลได้หลายอย่าง สองเหรียญ Two of Pentacles สองดาบ แม่หมอมองว่าสิบเหรียญสองเหรียญสองดาบ เขา มีเรื่องที่จะต้องโฟกัสอยู่สองเรื่องนะคะ เรื่องสถานะทางการเงินความมั่นคงของเขา และก็เรื่องของคุณ อี ทำไมแม่หมอถึงคิดว่าเขาคิด เรื่องของคุณนะไหนดูสิเปิดไพ่อีกก่อน ต้องดูก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นภาพที่แบบว่าเขาไม่อนุญาตก็จะไม่ให้ดูนะ ทำไมเขาถึงคิดเรื่องของคุณก็คือ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากติดต่อสื่อสารพูดคุย ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบก็อยากที่จะบอกรักบอกความรู้สึก ได้พูดคุยได้อยู่ในความสัมพันธ์กันได้อยู่ในชีวิตของกันและกัน ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดีลกันแล้วก็คือ อยากที่จะติดต่อสื่อสารไม่อยากห่างหายไม่อยากเงียบ ไม่อยากให้ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาเงียบก็คือมีการได้พบปะได้พบเจอกัน ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบ เอ้ยแอบรักแอบชอบไปแล้วแม่หมอ ถ้าเป็นสถานการณ์แบบ move on กันไปแล้วก็คือ เขาอยากกลับอ่ะ มันมีความอยากกลับสี่เหรียญ เหรียญมาเยอะมากสิบเหรียญสองเหรียญสี่เหรียญมาสามใบแล้วนะเหรียญ เหรียญคือความมั่นคง นะเขาอยากมีความมั่นคงทางด้านการเงิน อยากมีอิสระทางด้าน ความสถานะความมั่นคงของเขาเพื่อที่จะได้ action กับคุณได้ อีกนัยหนึ่งก็คือมีความมั่นคงกับคุณ คือเขาไม่ได้สนใจใครนะ ไว้ใจเขาได้เลย เขาไม่ได้สนใจใครเลย เขาทำงานหาเงินอย่างเดียว ส่วนความรู้สึกความรักนะ่ะมีแต่คุณเพียงคนเดียว นี่ไง ในเหรียญก็ออกมาอีกแล้วนะครับท่านในเหรียญคือความมั่นคงเขาถือความมั่นคงหนึ่งอยากจะมีความมั่นคงเพื่อที่ได้ action กับคุณสองเขามีความมั่นคงกับคุณจริงๆอ่ะจริงๆ <laughs> ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นแม่หมอก็มัน ไม่ <laughs> รู้จะบอกยังไงมันจริงๆอ่ะนะเขามีความมั่นคงกับคุณแต่ว่าเขายังไม่มีความมั่นคงในทางสถานะทางอ่าอะไรก็แล้วแต่ที่ยังไม่พร้อมที่จะ take action กับคุณเขาอยากมีความพร้อมที่จะ take action กับคุณแต่ในใจเขามีคุณอยู่แล้วเหรียญออกเยอะมากเลยอันนี้เป็นห้าเหรียญห้าเหรียญของความที่แบบว่ายังไม่มั่นคงอ่ะเขามั่นคงกับคุณแต่ชีวิตเขายังไม่มั่นคงก็เลยไม่สามารถที่จะ take action กับคุณได้เราจะมาทำ topic ในหัวข้อเรื่องที่ว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาคิดถึงเรื่องการสร้างตัวสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างเงินสร้างทองนี่ไงคุณเด็กเหรียญออกมาบอกว่าเขาต้องการสร้างเนื้อสร้างตัวให้ประสบความสำเร็จเพื่อที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบโดยที่ไม่ต้องห่วงอะไรอ่านะไม่ต้องห่วงอะไรไม่ต้องห่วงใครทั้งนั้นเพราะว่ามันมันก็ชิลๆแล้วใช่ไหมเออเขาอยากจะมีรายจ่ายอะไรก็จ่ายไปเขาจะได้มา take action กับคุณอย่างสะดวกโดยที่ไม่ต้องห่วงอะไรนะคะอีกในหนึ่งเด็กเหรียญเนี่ยคือเขามีความรักมีความชื่นชอบมีความหลงใหลคุณมากๆเลยนะคะถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบตอนนี้เขาชอบคุณมากเอ้เน่ยิ้ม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 แต่ถ้าคุณดิวกันแล้วดิวกันแล้วก็เอาไปปรับใช้ในสถานการณ์ของคุณนะคะดิวกันแล้วเนี่ยมันมีหลายสถานะนะเออก็คือคนที่ดิวกันแล้วเนี่ยเขารักคุณจริงๆค่ะแล้วก็มีความมั่นคงกับคุณนะอ่าถ้าคนที่ move on กันไปแล้วก็คิดถึงคุณปกติปกติแบบชิวๆ <laughs> นะอู้เนี่ยสี่ถ้วยสี่ถ้วยนั่นหมายความว่าหนึ่งเขายังหาจุดแห่งชีวิตของเขาไม่เจอว่าเขาจะเดินทางแบบไปทางไหนแบบยังไงที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้มันคงอยู่สองเขาไม่สนใจใครจริงๆเขารักแต่คุณแต่ว่ามันยัง action ไม่ได้นั่นเองเขาคิดอะไรนี่แหละเขาคิดถึงเรื่องของความมั่นคงและก็เรื่องของความรักที่มีต่อคุณเจ็ดดาบออกมาเจ็ดดาบออกมาหมายถึงว่ายังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับคุณไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับคุณหมายถึงว่าถ้าเกิดเขาตัดสินใจอยากจะเอ่อเอาเอาพูดกันตรงๆพูดกันง่ายๆนะไม่ไม่อินไม่น้อยนะถ้าเขาตัดสินใจเลือกคุณอ่ะอ่าแล้วมันชีวิตของเขาจะเป็นไปทิศทางไหนแบบไหนยังไงมันไม่เขาไม่มีความมั่นคงให้กับคุณน่ะเออประมาณนั้นแต่ถ้าเขาไม่เลือกคุณถ้าเขาไม่เลือกคุณนะอ่าหรือว่าคุณไม่เลือกเขาต่างคนต่างไม่ได้เลือกกันต่างคนต่างอยู่เนี่ยเขาก็คิดว่ามันมันคงจะทรมานสุดๆอ่ะ เขาก็อยู่ไม่ได้อะ แงแงแงเขาเขาอยู่ไม่ได้หรือเราอยู่ไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่คุณอะ <laughs> เขาอยู่ไม่ได้หรือคุณอยู่ไม่ได้ นั่นแหละมันเหมือนกับว่าขาดกันไม่ได้ ขาดเธอไม่ได้นะเออนั่นแหละ ขาดกันไม่ได้ ต่างคนต่างขาดกันไม่ได้นะ แต่ยังไม่พร้อมที่จะ take action อืมเขาคิดอะไรอยู่ก็คิดอยู่สองเรื่องนะ เรื่องของความ เอ่อ ความมั่นคงของเขาแล้วก็ความที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ให้ชัดเจนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มาดูฟังใจเขานะ ด้วยไพ่ฟังใจ ถ้าเป็นภาพที่โชว์ได้แม่หมอก็จะโชว์ให้ดูนะ ถ้าเป็นภาพที่โชว์ไม่ได้ก็ไม่โชว์นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะอือฮึอือฮึอือฮึอ่ะมาดูซิฟังใจเขานะโอ้โหคุณ ใจเขาตอนนี้อ่ะคุณคือเจ้าสาวไฉไลของเขาหนึ่งถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบ คุณคือตัวจริงที่อยู่ในใจเขาค่ะ ถ้าเป็นคนที่ดิวกันแล้ว เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากให้คุณเป็นเจ้าสาวของเขา ถ้าคนที่ move on กันมาแล้ว คุณยังอยู่ในใจเขา รักเธอทั้งหมดของหัวใจ คุณดูภาพ คุณดูภาพ เขาอยากจะกอดคุณเอาไว้แนบอก เขารักคุณจริงๆ ในใจเขาตอนนี้รักคุณจริงๆ ขอให้คุณเชื่อเถอะนะคะ เชื่อเถอะว่าเขารักคุณจริงๆ อู้ แต่ว่ามันเป็นชาวนากับงูเห่า ตอนนี้เขาก็แบบคล้ายๆกับว่า อืม ยังต้องสู้กับชีวิตต่อไป ยังไม่สามารถ take action กับคุณได้ แง่แง่แง่ตอนนี้เขากำลังแบบอู้นะกำลังวางแผนชีวิตว่าจะทำยังไงในการงานในการธุระปะปังอะไรเงี้ย เขายุ่งมากอยู่ ตอนนี้ชีวิตของเขาแขวนอยู่บนเส้นด้าย เขายังไม่สามารถเลือกความรักได้นะ ในขณะเดียวกันเขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยเขาในบางท่านนะ เขาในบางท่าน น้ำตาอาจจะไหลออกมาหรือซึมนะสำหรับคนที่เขาแบบหนักแน่นนะ ก็น้ำตาซึมคอเบ้าอะไรเงี้ยแล้วแบบเจ็บปวดหัวใจทรมานมากๆ แต่ทุกคนอ่อนแอขี้แงก็ร้องไห้โฮกมาแง่แง่แง่เหมือนแม่หมอเนี่ย <laughs> แง่แง่แง่ตลอด เขาทรมานมากนะคุณ ไม่ใช่ว่าเขามีความสุขนะ เขาไม่ได้มีความสุขหรอก เขาทรมานมาก เพราะเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้และ พัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ ดั่งใจก้อนหินละเมอเป็นไปได้แบบประมาณว่าได้แค่คิดอะเนี่ยคิดไปคิดมาก็เท่ากับที่เดิมคือยังพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ แต่เขาจะพยายาม ม้าเหล็กหมายถึงมีความกระตือรือร้นที่จะพยายามชิบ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  <laughs> ให้ดูแป๊บหนึ่ง ให้ดูแป๊บหนึ่งนะ ให้ดูแป๊บหนึ่งคือเป็นไพ่ของ Devil Devil นะ เป็นไพ่ของ Devil ไพ่ของ Devil เนี่ยหนึ่งมีความต้องการคุณสูงมาก มี passion ดึงดูดทางเพศสูงมาก คือเคมีตรงกัน สอง มีความผูกพันอันลึกซึ้ง ซึ่งไม่สามารถเอาออกจากหัวได้ สาม มีความผูกพันกันมาทางจิตวิญญาณทางอดีตชาติ ไม่สามารถ move on จากกันได้ อุ้ยไม่พลังงานมันเศร้าอะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณดีกว่า เขาฝากมาบอกอะไรคุณเนาะ ตอนนี้เลยนะ ตอนนี้เลยเขาฝากมาบอกอะไรคุณ เขาฝากมาบอกแล้วนะเนี่ย You and I were too young ก็หมายถึง ก็ยังไม่ถึงเวลาน่ะ นะ ถ้าแปลตรงตัวก็คือเราต่างคนต่างยังเด็กเกินไปอ่ะนะ แต่บางท่านในความสัมพันธ์มันไม่ใช่เด็กแล้วนะ ก็คือประมาณว่า ก็คือยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงของเวลาของกันและกัน You claim close dance anymore นะคะ ก็คือ คุณน่ะเป็นคนเดียวที่เข้าใกล้เขาเลยนะ ในใจของเขามีเพียงคุณคนเดียว ตามที่แม่หมอได้ทำนายไว้สัก เอ่อ เมื่อข้างต้นนะคะ คุณเข้ามา ถ้าแปลตรงตัวก็คือคุณน่ะได้เข้ามาใกล้ที่สุดกับ เอ่อ ใกล้กว่าทุกคนอะ อ่ะ <laughs> ใกล้กว่าทุกคนอะ อ่ะ <laughs> We will be together again เราจะกลับมาอยู่ด้วยกันนะ หมายถึงว่าความสัมพันธ์นี้ยังต้องไปต่อ ถึงแม้ว่าจะไม่พร้อมซึ่งกันและกันยังไม่ถึงเวลา แต่ความสัมพันธ์เนี้ยต้องไปต่อเพราะว่าคุณเข้ามาใกล้ในหัวเขามากที่สุด อยู่ใกล้ในใจเขามากที่สุด เขามีคุณคนเดียว I feel you leaving me behind ฉัน แต่ฉันก็รู้สึกว่าคุณก็เงียบๆอ่ะ คุณก็ไม่ได้แสดงออกอะไร คุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับฉัน ฉันก็มีความ ฉันมีความรู้สึกว่าเธอทิ้งฉันไว้อยู่เบื้องหลังอะไรแบบนี้นะ หมายถึงว่าไม่ได้สนใจอะไรเขามากมายหรือหรือเปล่า ก็ไม่ได้คุยกันนะเนาะ ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกซึ่งกันและกัน ก็เลยไม่ได้รู้ใจกันนั่นนั่นเอง I want to feel that way again ฉันอยากมี feel แบบนั้นอีก หมายถึงว่าได้ใกล้ชิดกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ หรือได้ feel แบบที่คุณเคยดิวกันอะอยากมีอีกครั้งหนึ่ง กิ้วกิ้วกิ้วถึงขั้นไหนกันแล้วฮะ ถึงขั้นไหนกันแล้วจ๊ะ <laughs> Ew, I know I want a distraction from your past. ฉันจะอ่าฉันรู้สึกถึงเธอนะ ฉันคิดถึงเธอ ฉันแบบเหมือนกับ เอาเธอออกจากหัวไม่ได้ ก็รู้สึกถึงเธออยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลก็ยังรักและคิดถึงอยู่อะไรแบบนี้นะคะ I am grateful for the spirit knowledge room. เราสองคนน่ะมีความผูกพันกันทางจิตวิญญาณ และฉันมีความรู้สึกรู้ ฉันรู้รู้อะว่ามันเป็นความผูกพันทางจิตวิญญาณ I want to be more than friend ฉันอยากเป็นมากกว่าเพื่อน ไม่ได้อยากเป็นแค่นี้เอออยาก up level นะ <laughs> I replay our conversation over and over. ก็ถ้าแปลตรงตัวนะ ฉันน่ะอ่านข้อความของคุณน่ะซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่านแล้วอ่านอีกอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ถ้าเป็นยุคสมัยนี้นะ แม่หมอมองว่าเขาส่อง story หรือเขาดูโพสต์คุณนะนะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่ก็จบไปนะคะสำหรับ random นี้แม่หมอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามของแม่แม่หมอนะคะสำหรับการติดตามเอ่อให้กับแม่หมอคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่หมอนะคะ แล้วก็ขอบคุณ Super Thanks ด้วยนะคะ มี Super Thanks ด้วย ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จากนางไหมพายิปซีซีซี